5 สิ่งต้องห้ามที่ไม่ควรมีไว้ในกระเป๋าสตางค์เด็ดขาด ทั้งแย่ ทั้งจน เอาออกด่วน กระเป๋าสตางค์เป็นของใช้ติดตัวที่สำคัญมาก มีหลายท่านที่ชอบใส่ของต่างๆมากมายไว้ในกระเป๋าสตางค์ แต่รู้ไหมว่ามี5สิ่งที่ไม่ควรใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ มีดังต่อไปนี้ 1. ใบเสร็จ หลายท่านชอบเก็บใบเสร็จไว้ในกระเป๋าสตางค์ เพราะต้องการเก็บข้อมูลว่าเราใช้จ่ายอะไรไปบ้าง และเท่าไหร่ อีกประการหนึ่งคือ เผื่อว่าสินค้าที่ซื้อมาไม่ถูกใจ จะได้นำไปคืนได้ แต่ถ้าหากเราทำกระเป๋าสตางค์หาย ใบเสร็จที่เราเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์เป็นสิ่งที่บ่งบอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆของเราได้ มีตัวเลขบัตรเครดิต 4 ตัว มีชื่อ นามสกุล และหากต้องการลดหย่อนภาษี จะมีที่อยู่ของเรากำกับอยู่ด้วย ดังนั้น หากเราต้องการเก็บใบเสร็จ ควรเก็บไว้ที่อื่นที่ไม่ใช่กระเป๋าสตางค์ เพื่อป้องกันเหตุดังกล่าว 2. บัตรเครดิต บางท่านมีบัตรเครดิตหลายอัน และขนบัตรเครดิตทุกอันเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ เมื่อเวลาหายขึ้นมาที ก็ต้องโทรศัพท์ยกเลิกเป็นพันละวัน ซึ่งเป็นการเสียเวลามาก กว่าจะเสร็จ เผลอๆหัวขโมยนำบัตรไปใช้ไม่รู้ต่อกี่ครั้งแล้ว ดังนั้น เราควรเก็บบัตรเครดิตไว้ที่บ้าน พกพาไปเพียง2ใบ คือบัตรกดเงินสดได้ และบัตรเครดิต1ใบเท่านั้น ที่เหลือเก็บไว้ที่บ้าน นอกจากนี้การทำเช่นนี้ยังช่วยให้เราไม่จับจ่ายใช้สอย จนเกินความจำเป็นอีกด้วย 3. โทรศัพท์มือถือ ปัจจุบันมีโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ มีช่องสำหรับเก็บเอกสารสำคัญ เงินและบัตรส่วนตัวต่างๆของเราด้วย เราควรแยกโทรศัพท์มือถือ และกระเป๋าสตางค์ออกจากกัน เพราะจะเป็นเรื่องยุ่งยากมาก เมื่อเราทำกระเป๋าสตางค์หาย แล้วเราไม่มีโทรศัพท์ในการสื่อสารติดต่อ แจ้งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ดังนั้นเราควรแยกโทรศัพท์มือถือกับกระเป๋าสตางค์ไม่ให้เก็บอยู่ในที่เดียวกัน 4. สมุดบัญชีธนาคาร มีหลายท่านที่เก็บสมุดบัญชีธนาคารต่างๆไว้ในกระเป๋าสตางค์ด้วย ซึ่งเราไม่ควรจะทำเช่นนั้น เพราะเมื่อกระเป๋าสตางค์หาย สมุดบัญชีธนาคารต่างๆเหล่านั้น จะเป็นช่องทางให้กับพวกหัวขโมยทั้งหลาย ไปปลอมแปลงเอกสาร และจับจ่ายใช้สอยเงินในธนาคารของเราได้โดยง่าย ดังนั้นควรเก็บสมุดบัญชีธนาคารต่างๆไว้ที่บ้าน จะปลอดภัยกว่า 5. สมุดเช็ค สมุดเช็คที่ว่างเปล่า อาจเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้พวกหัวขโมยเข้าถึงได้โดยง่าย ถึงแม้ว่าในเวลาต่อมาจะมีการอายัดเช็คแล้วก็ตาม แต่รหัสธนาคารและรายละเอียดต่างๆของท่าน ยังอยู่ที่ผู้ชิงทรัพย์ที่สามารถสืบเสาะได้ไม่ยาก นอกจากนี้ยังมีสิ่งของที่เราไม่ควรเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ ได้แก่ กุญแจ เครื่องประดับ และของมีค่าต่างๆ เราควรมีความรอบคอบในการป้องกันดูแลทรัพย์สินของตนเอง ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่หลายๆท่านอาจมองข้ามไป แอดจึงอยากนำมาเตือนให้ทุกท่านกันไว้ดีกว่าแก้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านมากค่ะ